สวัสดีค่ะวันนี้เรานะคะได้รถใหม่แล้วนะคะ นี่นะคะ คันนี้นะคะ นี่นะคะคันนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยคันนี้ค่ะคันนี้คันนี้ มันคือรถของเรานะคะ นี่นะคะ ก็สวยไหมอ่ะก็คืออันนี้ซื้อมาสองแสนนะคะก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยว่าสวยไหม แล้วก็มีอีกคันหนึ่งอ่ะอันนี้ของปู่นะคะ ของปู่ก็ นิดนึงนะคะ นี่นะคะของปู่ นี่ของปู่ค่ะสวยไหมคะอันนี้ห้าพันค่ะ นะคะมันสวยไหมเอ่ย นี่คันนี้ของแม่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เฮ้เฮ้หยุด นี่นะคะเราจะมากินปลา เออต้องไปไล่นะคะ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ได้นะ และอย่าลืมไปกดหัวใจช่องพี่ฟาเซียด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ